สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย จะมาสรุปเจ็ดเซียนดัง สูตรเต็มเด้อค่ะเด้อที่เข้าไปเต็มเต็มล็อกกิกล่างคือล่างเนาะค่ะ แล้วก็เลขมีที่มาก็เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะซองสู่วันก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ชอเชษชัยก็ตัวเน้นตัวเจาะสามสองเนาะค่ะเนาะ เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันว่า เจ็ดเซียนดังจะให้ตัวไหนยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ พรุ่งนี้รัฐบาลไทยก็จะออกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเนาะมาดามลงให้ก่อนหนึ่งวัน สรุปทั้งเจ็ดเซียนดังเลยเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปของมาดามจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของชอเชษชัย รัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง ที่ไผจำได้บ่เนาะเพราะว่ามันนานจัดเนาะ มากันไปตาเล่าพัฒนาห้าน้อยทุกวันเนาะ ลาวก็จันทร์พุธศุกร์ไม่มีเวลา รัฐบาลไทยเลยวันนี้จะเอามาสรุปให้พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าของชอเชษชัยยังไม่ได้ลงให้ ลงให้แต่ซองสุวรรณแล้วก็เลขล็อกกิ๊กแล้วก็ เลขมีที่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้าไปเนาะของชอเชษชัยก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าแบบตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ อ่ะรอติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องสามสองตรงๆแบบบ่ต้องกลับของเพิ่นเนาะ วันนี้มาติดตามชมนี่จะเป็นสูตรเต็มนะคะสูตรเต็มของชอเชษชัยวันนี้จะมาสรุปให้เนาะค่ะเนาะเจ็ดเซียนดังชอเชษชัยให้มา วิ่งบนล่าง รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งกับเก้าสองตัวหกหาง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้า เบิ้ลก็เอาเบิ้ลบ่มีพ่อแม่พี่น้องเบิ้ลโอ้ยลืมวานไปเล่าพ่อแม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อละไทยเด้อค่ะเธอ <laughs> รัฐบาลไทยค่ะรัฐบาลไทย สามตัวสามหางค่ะ ห้า หนึ่งสี่ห้า เอ็นห้าหนึ่งสี่สามเก้าห้า แปดเก้าสี่เด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นเข่าตัวเน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสี่ เก้าห้าสามตัวเน้นหางเดียวสามเก้าห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตาม ของซอเชิดชัยเนาะค่ะเนาะอ่ะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซอเชิดชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดามบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้เนาะค่ะโอ้ยงานหลายพ่อแม่พี่น้องเลย เอาเอาความว่างานหลายยากนู่นนี่นั่นละมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม จักสิว่าคำใดคันบ่ว่างานหลายพ่อแม่พี่น้อง อ่ะถ้าใครจะตามเนาะ ต่อไปเป็นของเลขล็อกจิกนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องล็อกจิกเข้าไปเต็มๆลงคลิปให้แล้วนะคะ ลงคลิปไปให้แล้วตั้งแต่ต่องวดเนาะ ล่างคือล่างเด้อค่ะนี่เด้อเข้าล่างเนาะค่ะเนาะสามสองตรงๆตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเลขล็อกจิก มาดามลงคลิปให้ตั้งแต่วันที่แปดพ่อแม่พี่น้องต่องวดเนาะค่ะเนาะ วันที่แปดมาดามเขียนไว้ อ่ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมวันนี้ ติดตามชมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกวันนี้เนาะค่ะเนาะ ล็อกจิกให้มา รูดบนล่าง วิ่งบนล่างโอ้วิ่งบนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแยกบนล่างเด้อของล็อกจิกเด้อค่ะเด้อ บนวิ่งหนึ่งกับเก้า สองตัวสี่หาง ห้าหนึ่งห้าเก้าสี่หนึ่งสี่เก้า สามตัวสามหางหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่เก้า ห้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะ ล่างนะคะล่างวิ่งแปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองงวดแล้วนะ สองงวดแล้วนะ ล่างคือล่าง สองตัวสี่หางก็จะมีแปดสามแปดสี่ สามหนึ่งสามสามหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะล่างนะคะแปดสี่แปดหนึ่ง บน เน้นสองหางห้าหนึ่งห้าเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กล่าวขอบคุณขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเลขมีที่มาใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาอ้าวเตรียมตัวแคปหน้าจอของเลขมีที่มาลงคลิปให้แล้ววันที่แปดเหมือนกันนะคะ ลงให้ต่องวดนะคะพร้อมกับเลขล็อกจิกเนาะค่ะ เลขมีที่มาเข้าไปตัวเน้นตัวจ่อแต่เข้าตัวกลับแต่ของเขาถือว่าเดินดีมาก ของเขาถือว่าเดินดีมากพ่อแม่พี่น้องถ้าใครได้ดูคลิปเดี่ยวของเขาจะรู้กันดีเนาะค่ะ ถ้าใครได้เข้าไปติดตามชมที่มาดามลงคลิปให้ไปตั้งแต่วันที่แปดจะเห็นประวัติของเขานะคะ เลขมีที่มาสองงวดติด เลขมีที่มาให้มาวันนี้ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าสองตัวแปดหาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดห้า แปดห้าเก้าห้านะคะสามตัวสามหางศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าศูนย์เจ็ดห้านะคะตัวเน้นตัวจอสองตัวสามหางเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดห้านะคะไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สามตัวเน้นสองหางศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้าเด้อค่ะ รอติดตามสูตรตัดด้วยเด้อค่ะเด้ออ่าสรุปสูตรเต็มให้แล้วเดี๋ยวจะสรุปสูตรตัดให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาดามลงให้พร้อมๆกันแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องสูตรตัดกับสูตรเต็มของเพิ่นเนาะ วันที่แปดเข้าไปติดตามชมได้อ่ะต่อไปเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณมาดามก็ลงคลิปให้แล้วของเพิ่นเข่าตรงๆเด้อค่ะเด้อ เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยเนาะค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะ เข้าไปที่สามสองตัวเน้นตัวเจาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมวันนี้มาติดตามชมไปพร้อมๆกันแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณซองสุวรรณให้มารูด วิ่งบนล่างสี่กับห้าสองตัว หกหางสี่หนึ่งสี่ห้า สี่เก้าห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าเก้า สามตัวสี่หางหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้านะคะตัวเน้นตัวจอสองตัวเน้นสี่หางสี่ห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์สามตัวเน้นสองหางหนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าศูนย์นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าเข้าแต่ตัวรูดเด้อค่ะเด้อใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้ารอติดตาม เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นก็มีทั้งสี่ทั้งสองเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูก แต่งวดนี้ไม่แน่เนาะค่ะ งวดนี้ชัดเจนพ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่มาเลยมาลาเลย เตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้า โอ้เพิ่นให้ตัวเก้าเด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะ วิ่งบนล่างสองกับสี่ สองตัวหกหางนะคะ ของเลขลับนางฟ้า ถ้าใครจะตามเด้อค่ะเด้อ สองตัวหกหางก็จะมีสองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สามตัวสามหาง สามสี่ห้า สามสองเก้า สามสี่หกเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวเน้นสี่หาง สองสี่ สองเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สามตัวเน้นสองหาง สามสี่ห้า สามสองเก้าเด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่ม ไปแต่ตัวรูดสามจับคู่ให้สามหนึ่งออกสามสอง เฉียดมากๆ วันนี้จับตามองค่ะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้า สองตัวแปดหาง หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง สามตัวสี่หางก็จะมีเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเน้นสี่หาง หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ แล้วก็ห้าเก้าค่ะ สามตัวเน้นสองหาง เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าห้าหนึ่งนะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ อ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของใคร เป็นของมาดาม ของมาดามกลับไปแต่ตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปแต่ตัวรูดสองนะคะ จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ มีสองหนึ่งแต่บ่มีสองสามพ่อแม่พี่น้องอ่ะถ้าใครจะตามของมาดาม มาดามให้วันนี้วิ่งบนล่างแปดกับห้า สองตัวหกหาง แปดสี่ แปดสาม แปดสอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ตัวกันนะคะ ตัวกันสองหาง แปดหนึ่ง ห้าเก้านะคะ สามตัวสามหาง เก้าห้าสาม หนึ่งห้าส ง สาม ห้า สี่นะคะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามนะคะ สองตัวเน้นสี่หางก็จะมี แปด สาม แปด สอง สี่ ห้า สี่ สี่เอ้ยห้า สี่ ห้า สามอย่าลืมไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สามตัวเน้นสองหาง เก้า ห้า สาม สาม ห้า สี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดาม เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่ะต่อไปเป็นของตาพงใจดี ของตาพงใจดีบ่แม่นตาพงใจเย็นเด้อค่ะคนละคนนะพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้อยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันมานานแล้วตาพงใจดีเนาะ ของตาพงใจดีงวดนี้ไม่ผ่านเนาะงวดก่อนผ่านบ่ผ่านแต่ตัวรูดเนาะ ของเพิ่นเดินดีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เคยแตกสามตัวแล้วนะของตาพงใจดีตาพงใจดีให้มาวันนี้ วิ่งบนล่างห้ากับแปด สามตัวหกหางเนาะ หนึ่ง สี่หนึ่งแปดสี่ห้าหกสองเก้าห้า หกห้าหนึ่ง หกแปดหนึ่งหกแปดสองหกห้าสองนะคะสามตัวเออสองตัวหกหาง ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงตาพงใจดีเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณตาพงใจดีเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะ เลขทุกตัวไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ